โอ้ต้องเรียกว่าสัปดาห์ทีมชาตินะครับสำหรับฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกนะครับเป็นโซนอเมริกาใต้นะครับระหว่างทางปารากวัยนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของด้านอย่างเปรูนะครับ เกมแรกนะครับที่เคยพบกันนะครับเป็นปีที่แล้วนะครับเป็น เปรูนะครับที่เฉือนปารากวัยมาได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมล่าสุดนะครับที่มีการอุ่นเครื่องกันครับคู่นี้ก็ย้อนไป ปีที่แล้วเลยนะครับก็ยังไม่ได้อุ่นเครื่องกันนะครับพักไปพอสมควร นะครับส่วนไปดูความพร้อมปารากวัยกันหน่อยนะครับเรียกว่าผู้เล่นของทางปารากวัยเนี่ย จะเล่นในประเทศซะส่วนใหญ่นะครับมีนอกประเทศ บ้างนะครับก็มีทางมิเกลอเมรอนนะครับลง น่าจะได้ลงนะครับมิเกลอเมรอนต้องดูเช็คความฟิตอีกรอบนะครับส่วนด้านเปรูจะใช้ทางด้านคริสเตียนโคเอวานะครับเปาโล การิโลนะครับราอูลหลุยดิอาร์ตนะครับลงบัญชาการให้กับทางทีมชาติเปรูนะครับต้องบอกเลยนะครับเลทคู่นี้เปิดมาพอสมควรนะครับทาง ปารากวัยนะครับต่อที่ครึ่งช่วงตัวเลยนะครับจริงๆผมมองว่าบอลไม่ได้ต่างกันมากนะครับเกรดฟุตบอลอเมริกาใต้นะครับเป็นบอลที่แบบบุก เข้ากันหากันตลอดนะครับแต่คู่นี้ด้วย สถิติที่มันเคยเจอกันห้าเกมหลังสุดยังมองว่าทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเปรูมองว่าดีกว่าและผู้เล่นในเปรูก็เล่นนอกประเทศก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับยังมองว่าศักยภาพไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับถ้าเบียดกันแล้วผมขอมองบอลรองนะครับอย่างทีมชาติเปรูแล้วกันนะครับขอมองความน่าจะเป็น ไปที่เปรูฮะ